สวัสดีครับวันนี้ผมมีร้านเติมเกม ONEPUNCHMAN มือถือราคาถูกนะครับนั่นก็คือร้าน RICHMAN SHOP นะครับผมเพียงแค่คุณเข้าไลน์นะครับพิมพ์ @richmanshop นะครับจะสามารถเติมเกมได้เลยนะครับ ในส่วนของราคานะครับจะมีอยู่ 2 ราคานะฮะราคาแรกคือราคาที่ให้ ID Password นะครับส่วนราคาที่ 2 เป็นราคาที่ให้ UID แล้วก็ชื่อตัวละครกับเซิร์ฟเวอร์นะครับแต่ว่าทั้ง 2 อย่างเนี่ยเราจะสามารถเติมเงินนะครับแล้วก็ได้ฟันคูณ 2 นะครับผมแยกออกจากตัวเกมอีกทีหนึ่งนะครับอย่าลืมนะฮะแอดไลน์ RICHMAN SHOP นะครับอย่าลืมแอดนำหน้าฮะ
โอเคครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมโอ้โหก็สวัสดีอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมครับประตูครับเติบดีมาดิซิแมนครับ สำหรับวันนี้นะฮะทุกคนผมจะมาพาทุกคนนะฮะมารีวิวนะครับในส่วนของเจ้าตัวของโบลอส นะครับเนื่องจากว่าตัวโบลอสเนี่ยมีใครหลายคนถามมานะครับผมว่า ทำไมพี่เตะเกริวกันชุบแค่ครั้งเดียว50 ล้านนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนนะฮะแล้วก็แนะนำ ในส่วนการจัดทีมนะครับเพื่อที่จะเตะเกริวกันชุบนะครับให้ได้รอบเดียว50 ล้านนะครับรีวิวแบบละเอียดเลยนะครับว่าต้องมีแบบไหนนะครับ stat แบบไหนนะฮะแล้วก็จัดทีมยังไงนะครับถึงเตะ เกริวกันชุบนะครับครั้งเดียว50 ล้านนั่นเองนะครับผมมา โอเคมานะครับ ก็ก่อนจะเริ่มรีวิวกันนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากกด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมนะจะได้มีคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับ มานะ ในส่วนของการตีบอสกิลเนี่ยหรือว่าโบลอสเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดของโบลอสให้ดูกันละกัน ว่าตอนนี้ของโบลอสผมเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผม ในส่วนของ base stat นะครับโบลอสผมก็จะใส่เป็นเซตป่าเถื่อนนะครับแล้วก็เน้นไปที่พลังโจมตีนะครับพลังโจมตีเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 215,212 นะครับในส่วนของแผ่นทักษะเนี่ยผมจะใส่เป็น คมดาบนะครับผมหลักๆผมจะเน้นพลังโจมตีนะเวล3 1ชิ้นนะครับแล้วก็อีกหน้าหนึ่งก็เป็นเวล3อีก1ชิ้นนะครับรวมเป็นแผ่นคมดาบ2ชิ้นนะฮะในส่วนของอันที่3เนี่ยก็เป็นใส่เป็นแผ่นกำลังนะครับเพราะว่าต้องการพลังโจมตี 1,250 นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้โจมตีก็ปลดหมดแล้วนะฮะ ส่วนชั้นสูงก็ปลดไม่ได้ครับต้อง5ดาวก่อนนะ โอเคนะครับผมในส่วนของ skill เนี่ยก็ตอนนี้ก็เวล 60 นะครับแล้วก็ limit ขั้น 10 นะครับจริงๆมัน limit ไม่มากกว่านี้แหละแต่ว่าผมยังต้องบอกว่าไม่มีสมุดพอที่จะปลดล็อกมันเองนะครับผมก็เลยเก็บไว้เท่านี้ก่อน โอเคครับมา ในส่วนของทีมที่ ตีของโตของเกเรกันชุบเนี่ยผมจะใส่ทีมเป็นแบบนี้นะครับผมเอาให้ดูใหม่ นี่ครับผมทีมนี้นะครับก็จะใส่เป็นโซนิกนะครับเป็นจีนัสนะครับเป็นซูเปอร์ดักชายนะครับแล้วก็แถวหลังจะเป็นในส่วนของคิงนะครับแล้วก็จะมีจักรพรรดิเด็กนะครับกับตัวของโบลอสนะครับซึ่งเป็นตัว damage เดี่ยวของเรานั่นเองนะครับทำไมถึงต้องใส่คิงนะครับเพราะว่าแพทโบลอสเนี่ยส่วนตัวแล้วจะมี passive ตรงนี้นะครับในการ เตะลูกเตะราชัน
俺の生に刺激を与えてくれ。
นะครับ เนี่ย ตัวละครฝ่ายตนเองทุกตัวที่เป็นสายพลังนะครับจะทำให้พลังโจมตีของโบลอสเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้
そのために来た。
skill แกร่งขึ้นอีก 158% นะครับมี เหตุผลที่ต้องใส่ตัวคิงนะครับเพราะว่าอย่างนี้นี่เองนะครับอีกหนึ่งอย่างตัวคิงเป็น ตัวที่ ต้องบอกว่าเป็น key man ตัวสำคัญด้วยนะครับเพราะว่าคิงเนี่ยเวลาเขาตีปกติเนี่ยจะทำให้สามารถติดบทขยี้ได้ 100% นั่นเองนะครับเราจะเอามาติดสถานะบทขยี้นะครับแล้วก็มา boost damage ในส่วนของ skill ลูกเตะราชันของโบลอสด้วยนะครับแล้วก็ใส่คิงเนี่ยคุ้มสุดแล้วนะฮะแล้วส่วนใส่จักรพรรดิเด็กมาเพื่อที่จะ ตีธรรมดานะครับแล้วก็ทำให้ติดกระหน่ำนั่นเองนะครับทำให้ได้เปอร์เซ็นต์ damage เพิ่มขึ้นอีกนะครับแล้วก็โบลอสเป็น damage หลักนะครับ ในส่วนของการไล่ความเร็วของ speed เนี่ยนะครับคิงจะเปิดก่อนเพื่อที่จะได้บทขยี้นะครับแล้วก็จะได้ลูกไฟฟรีด้วยนะครับ สาเหตุที่ทำไมคิงเนี่ยเวลาตีธรรมดาเนี่ยถึงได้ลูกไฟฟรีนะครับเพราะว่าคิงจะ combo กับตัวของเนี่ยฮะ คอของจีนัสนะครับผมเนี่ย เนื่องจากตัวละครเนี่ยฟื้นฟู HP นะครับจะทำให้ได้รับพลังงาน2จุดทันทีในแต่ละรอบเนี่ยเกิดขึ้นเพียงแค่1ครั้งนะครับเวลาคิงกดตีธรรมดาเนี่ยหรือว่ากด skill เนี่ยซึ่งเราเน้นตีธรรมดาอยู่แล้วนะครับมันจะมี passive ที่เพิ่ม heal นั่นเองนะครับเพิ่ม HP ของตัวเองทำให้ ลูกไฟนะครับมันเกิดมาโดยแบบไม่ต้องใส่เซตศูนย์หรือเซตลำลองก็ลูกไฟก็จะเด้งขึ้นมาเหมือนกันนะครับที่2ก็จะเป็นในส่วนของจักรพรรดิเด็กนะครับอันดับ2นะเพื่อที่จะ ติด buff กระหน่ำนะครับแล้วก็ตามมาด้วยโบลอสนะฮะในการเตะปิดงานนะครับ เนี่ยก็เป็นทีมหลักๆที่เราใช้ลงบอสเกมการชุบนะฮะเตะได้รอบประมาณ50กว่าล้านนะครับ นะฮะเดี๋ยว ในส่วนของตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยว่า หลังจากที่จัดทีมแบบนี้นะครับแล้วก็เราจะเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับในเวลาตีบอสของเกมการชุบนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยนะ เดี๋ยวสักโอเคนะครับมานะครับ อันนี้ก็เป็น ทีมที่ได้ให้ทุกคนดูนะฮะ มาถึงก็ ตีมาตรงนี้800,000แล้วก็โบลอสเตะปิดฉากไป ตึบตึบตึบ7,700,000ครับเน้นๆ โอเคครับแล้วเดี๋ยวมาดูพลังกันนะโอ้โหเนี่ยตามสูตรครับ 52,971,999 นะครับผมนะ นี่แหละครับผมก็เป็นการจัดทีมตีโบลอสนั่นเองนะครับผมนะในการใช้ทีมโบลอสนะครับแล้วก็ตีทางฝั่งของกิโลกันชุบนะครับแต่ว่าในกรณีที่ ใครนะครับไม่มี คิงนะครับก็สามารถเอาโซนิกมาวางข้างหลังได้เพื่อจะติดบทขยี้นะครับแล้วก็ ให้โบลอสเตะนั่นเองนะครับแต่ว่า damage มันจะ drop ลงมาเพราะว่ามันจะไม่ได้ในส่วนของ passive ของลูกเตะราชันนั่นเองนะครับใครที่จะเล่นทีมนี้นะฮะมีคิงก็ใส่คิงดีกว่านะครับเป็น line up ที่ดีที่สุดแล้วนะครับของโบลอสนะครับใครที่จะปั้นโบลอสนะครับ แหม อ่ะอันนี้ก็มีคนตีพอดี นะครับมีคนตีพอดีนะเดี๋ยวผมขอรับก่อน โอ้ ป้องกันป้องกัน โอ้โหป้องกันโอเคฮะไม่ได้อะไรเลยนะครับผมนะเตะขนาดนี้นะครับ โอเคนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็เป็นการรีวิวที่ครบถ้วนทุกกระบวนการนะครับสำหรับ ใครที่อยากเล่นทีมโบลอสตีบอสเกมโดยการชุบนะครับย้ำกันอีกทีนะครับผมที่ใช้ line up ก็จะเป็นคิงนะครับเป็นเด็กนะฮะแถวหลังนะครับแล้วก็เป็นโบลอสนะครับตัว damage หลักนะครับแล้วก็จะมีโซนิกดรจีนัสครับกับซูเปอร์ดักชายนะครับจริงๆถ้าใครปั้นหน้ากากหวานไว้เนี่ยสามารถเล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ย ก็จะเป็นอีก line up หนึ่งนะครับที่ boost damage ได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องเสีย ในส่วนของ buff กระหน่ำไปไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เอา damage ของหน้ากากหวานเนี่ยทดแทนได้นะครับ น่าสนใจเหมือนกันนะครับ line up นี้นะครับผมเคยลองไปแล้วแต่ ก็อาจจะมันใกล้เคียงอ่ะมันไม่ได้แบบ damage มันไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นนะครับนะในส่วนของ line up นี้ก็จะเป็นการที่ตีคิงตีติดบทขยี้นะครับแล้วก็หน้ากากหวานตีติดกระดูกหักนะบัวลอยก็เตะปิดฉากนะครับแต่ว่า damage มันใกล้เคียงนะครับใครอยากจะไปลองก็ลองได้เลยนะครับแต่หลักๆผมก็ นะครับแนะนำเป็น line up นี้นะครับมีกระหน่ำนะ โอเคครับผมนะครบถ้วนคุณสุกระบวนการนะครับใครดูไม่ทันก็สามารถกด stop นะครับแล้วก็ลองดูค่อยๆดูก็ได้นะครับแล้วก็ลองเอา ทีมที่ผมจัดเนี่ยลองปรับใช้ดูนะครับใครมีอะไรแนะนำที่ทำให้ damage มันมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับใต้ description นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีคุณมากครับสวัสดีครับ